สุดอึ้งพ่อพาลูกแอดมิดห้องพิเศษโรงพยาบาลคืนละ สามพัน ได้ห้องเก่าเพดานขึ้นราแอร์เสียเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจดังอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part สองแชร์ข้อมูลของผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งที่โพสต์ภาพสภาพห้องของโรงพยาบาลที่เก่าฝ้าเพดานขึ้นราพร้อมข้อความสรุปได้ว่ารีวิวโรงพยาบาลที่รู้สึกแย่ที่สุดมีทั้งกล้องวงจรปิดในห้องเสื้อผ้าเด็กที่ขึ้นเชื้อราและแอร์ที่ขึ้นเชื้อราห้องเดี่ยวราคา สามพัน บวกต่อวันรวมค่าใช้จ่ายยิบย่อยโรงพยาบาลเด็กแห่งหนึ่งแถวราชเทวีห้องแอร์นะครับแต่แอร์เสียเปิดพัดลมเอาลูกสาวเข้ารักษาโรงพยาบาลแห่งหนึ่งด้วยอาการท้องเสียซึ่งเล่าอาการให้หมอเวรทราบเบื้องต้นหมอเวรจึงสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นอาการข้างเคียงที่เพิ่งหายจากซาโมเนลลาและอีกอาการคือแพ้นมขั้นรุนแรงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ